มึงอยากได้ไอรอนมาก ถึงขั้นจะฆ่ากูเลยเหรอ
นี่มันพูดเรื่องอะไรอ่ะ มึงตอบดิ
ที่มันสองคนเป็นแบบเนี้ย ก็เป็นเพราะมึงนั่นแหละ ไอรอน
เพราะกู เพราะกู กูทำอะไรพวกมึงไม่พอใจ ฮะ มึงตอบดิ มึงตอบดิ ตอบ มึงตอบ
กูเกลียดมึง นี่มึงไม่รู้ตัวจริงๆเหรอไอรอน ที่มึงทำดีกับทุกคนจริงๆแล้วมึงรู้สึกยังไงกันแน่ มึงแกล้งทำหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมึงไม่ได้รู้สึกเหี้ยอะไรเลย